เขาไม่ได้บอกว่าเขาเจริญนี่เนาะก็ดูดิดูภูเขาดิ รอบบ้านอยู่นี่ ภูเขารอบบ้านอยู่ จะให้เจริญได้ไง อ่ะลุงตุ๊ปูเนี่ยก่อน อ๋อ อ๋อ เอ่อหลวงปู่กำลังสึกพระอยู่นะครับกำลังสึกพระอยู่ไปดูไหมไปดูเขาสึกพระไหม ไปดูเขาสึกพระไหม นี่วิธีวิธีการวิธีการสึกพระนะ วิธีการสึกพระเอ้าอย่ามาซิกมาซิกกลางภาษาไอ้อะ ตัวเอา มาซิกกลางภาษา
อ๋อบวชตินตัวตัวตินไม่
อ๋อ
บวชจุงซก
บวชอันนี้เอ๊ะบวชอ๋อบวช
บวชจุงซก
บวชจุงอ๋อ
บวชเน้นจุง
ก็นึกว่าอย่างว่าซิกไอ้เนี้ย
บวชบวชจุงซก ผมก็ไปทำงานกันทึกๆ
อ๋อ เขา เคยศิลป์เขาเรียก เขาเรียกกระต้าใช้หาบข้าวไปสีเออ กระต้าใช้หาบข้าวไปสี ที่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 นี่เรียกโป้ โป้โป้กับบุงบุงจะใหญ่บุงจะใหญ่กว่าถ้าโป้ก็คือไอ้นั่นแหละ เออ อันนี้เขารอตุลุงเนาะ
เออ
เดี๋ยวรอ
ตั้งแต่ดาบนแต่ขึ้นคู่แหละ
เออ เอาขึ้นครูละ อันนี้โบสถ์ อันนี้โบสถ์อันนี้ด้านหลังโบสถ์อ้าวหลังโบสถ์เปิดยังมีประตูออกได้เอง ฮะ ประตูเปิดมีตั้งหน้าโบสถ์หลังโบสถ์เลยเอง โอ้ สุดยอดนะฮะอันนี้วัด ฮะ เออ อ๋อ รอรอรอเขาออกไปก่อนก็ได้ จ่างก็เด้อ สตาร์ทรถยังไม่เป็นเลยนะ รอเขาออกไปกันรอเขาออกไปกัน
อันใดเป็นเนี่ยเอาเนาะ
ฮะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขับเองเดี๋ยวขับเองเลยยัง
เนี่ยเอาแก้วเลย
เออ ขอให้มีโชค มีลาภมีราบเหรอต้องมีลาภดิ ลอลิงสระอาพอสำเภาสิจ๊ะ ไอ้นี่ลาบแบบนี้นี่มัน มันลาบกองอะดิฮะ เขียนให้ถึกๆแน่อัน เอ่อแม่นางติ๋วนะ แม่นางติ๋วมีโชคมีลาบลาบก็ต้องลอลิงสระอาพอสำเภาเออ
ตกไหม
เดี๋ยวถามตุลุงก่อน ตกลง มีแป้งก่อ แป้งมีแล้วเนาะ อ่าเข้าปุ่นอี เอาเพ่บ่ ที่ห้อมๆนะ อ่า ตุลุงบอกว่าเอาที่ล่มๆนะ อิสระ อิสระ แม่นแล้ว <laughs> ป้ายทะเบียนรถเลขอะไร เจ้าแหม อยู่อยู่รอดูนานๆก่อนสิแหม มาถึงก็จะเอาเลขทะเบียนเลย มีโชคมีลาภพีท อัญชลี เอาเอาหมุนอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย หมุนติ้วๆเลย ตุลุงตุลุง มีมีมีแป้งพอเขาแป้งถ้าเขาไปซื้อมามันจะใจว่าได้ เออ แป้งเขามันจะใจว่าได้ นี่นะอันนี้ก็คือ น้องน้องสาว น้องสาวน้องสาวก็ท้องแล้วคลอดมาแล้วแต่น้องเขยท้องยังไม่คลอดสักทีนะฮะ
นี่มันจะปูละ ไปไปของ
เออ น้องเขยท้องมาตั้งนานแล้วไม่คลอดสักทีนะฮะแต่น้องสาวมันคลอดมายี่สิบปีแล้ว ยี่สิบกว่าปีแล้ว ขอให้มีโชคมีลาภเออ ตุปูลงมาเดินลงมาแล้ว
อันไปแล้ว
บ้า
แม่อยู่ไหน พูดแหละ
ครับ อะไรอ่ะ เอออ๋อ อ๋อ ปู่สบายมาก นี่น้ำสปอยอยู่นี่ตุ๊ปู
ฮะ เดินหน้าหน้าจะได้ มันอันนี้มันหนึ่งมันเกียร์ของรถขนมาเกิดตั้งรถขน
อ๋อ เดินหน้าอีกหน่อยนึง
เออ
อ่า อัพ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ พระอาทิตย์เทวสมากามะกันนังพระอาทิตย์มีหกปีนฤษีสมากามาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระจันตะเทวา สมากามะกำลังพระจันทร์มีสิบห้าปีนฤษีสมากามะ อิติปิโสภะคะวะพระอังคารสะเทวา สมากามะกำลังพระอังคารในแปดปีฤษีสมากามาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระพุทธเทวาสมากามา กำลังพระพุทธมีสิบเจ็ดปีฤษีสมากามาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระพัสสะเทวาสมากามา
ซื้อหมดแล้วครับซื้อหมดแล้ว
กำลังพระพัดมีสิบเก้าปีฤษีสมากัมมาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระสุขเทวาสมากัมมากำลังพระสุขมีสาสองปี นรสีสมากัมมาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระโสริสะเทวาสมากัมมากำลังพระเสา มีสิบปีในฤษีสมากัมมาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระราหูสะเทวาสมากัมมา กำลังพระราหูมีสิบสองปีในฤาษีสมากัมมาสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพระเกศเทวาสมากัมมา วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังจติรังจตุมสะสังมังสังลัสสัง สาลีสะสะเยเจยะสัพพะสถุรินะสันตุวันนี้ก็เป็นมันเย สาลีอำเภอกุศลสาลีมันเป็นเจ้าที่ข้ามเราก็เจ้าเจ้าโต๊ะเจ้าเรา ฮอนได้เนาะ
มิตซูบิชิครับ
เมื่อมิโชมิเชในที่กากาลำคอลำปิวมันไม่แค่มันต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 นนั่งมีข้าในที่ก่อนแดนแต่จะเตรียมเต็มเข้าสู่ที่เก่าเพื่อไปไปเจ็ดแปดสิบห้าพญาใหญ่จงห้าข้อเจ้าเจ้าหกสิบสองข้อจังไรป้าเจ็ดข้อและเสียศูนย์ไปศูนย์หนอเสียจังถูกจังศูนย์ไปถูกจังไรนักแต่ถูกพี่แต่นันยาถูกผีจังไรจ่าจงข้อเจ้าไปกาถูกปีจะขาดด้วยใจถูกปีแข็งใจอยู่